สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมจะมาสอนพับจรวดที่พับง่ายนะคะ แต่ว่าร่อนไกลนะคะ วิธีการพับก็ไม่ยากเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยนะคะ มาเริ่มพับกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะ เราก็จะพับครึ่งกลางกระดาษทางยาวนะคะ แบบนี้นะคะ จัดส่วนมุมทั้งสองฝั่งให้ตรงกันนะคะ แล้วรีดได้เลยค่ะ เห็นนะคะ เรากางออกนะคะ เราก็จะได้เส้นแบ่งครึ่งกลางแล้วนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับส่วนมุมนี้นะคะ เข้ามาค่ะ นี่นะคะ ให้ขอบกระดาษนะคะ ตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางนะคะ นี่นะคะ อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันเลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะพับส่วนนี้นะคะ ลงมาค่ะ แบบนี้นะคะ ให้ขอบกระดาษส่วนนี้นะคะ มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ1เซนนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จัดให้ส่วนปลายแหลมๆนะคะ ตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางนะคะ แล้วรีดได้เลยค่ะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะพับส่วนมุมนะคะ เข้ามาเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ อีกข้างหนึ่งก็พับเข้ามาเหมือนกันเลย ตัวนี้จะพับง่ายนะคะ แต่ว่าร่อนไกลนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะพับส่วนนี้นะคะ ขึ้นไปค่ะ นี่นะคะ เพื่อที่จะล็อกสองฝั่งนี้นะคะ นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็ทำการพับครึ่งได้เลย นี่นะคะ จัดส่วนปีกทั้งสองฝั่งให้ตรงกันค่ะ แล้วรีดได้เลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการพับปีกนะคะ โดยจะพับเป็นเส้นตรงนะคะ โดยให้ขอบกระดาษด้านล่างนะคะ เหลือไว้ประมาณ2เซนนะคะ นะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย นะคะ ส่วนหัวนะคะ กระดาษค่อนข้างจะหนานะคะ เราก็ใช้มือค่อยๆบีบนะคะ นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นี่นะคะ เราก็จะพับปีกขึ้นนะคะ 1เซนนะคะ นี่นะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย นี่นะคะแล้วเราก็จัดให้ตั้งฉากแบบนี้นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามากางออกดูพร้อมกันเลย นี่นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจรวดที่พับง่ายนะคะ แต่ว่าร่อนไกลนะคะ วิธีการก็ง่ายมากเลยนะคะ น้องๆก็ลองนำไปทำดูนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
สวดสวด